สวัสดีครับไปรุ่นอีสานบ้านน้อยครับเที่ยงนี้มื้อนี้ก็ แม่วันศิลป์กับทีมงานมันว่าไปพ้อห้างมิมก็เลยถือไม้สาวมานำครับ
จ้าปุ๋ยอีสานมาน้องน้อยจ้า
ห่วยไม่กินแห้งไปไม่ตัวอืม
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
ก่อน
มีดเด้อติ
จ้า สวัสดีจ้าแม่ตู่จ้า
อืมทีมใส่ตีลังตีนอยู่ของบ่ได้เด้
มี บ่แม่นอันมีดที่เอามาทาน
ไปฟันเอามิม
บ่ฟันนั่นฟันนี่
อืม ฟันนี่ฟันนั่น
สวัสดีครับพี่น้องปองปลายสุขุสุคนครับบ่าวปุ๋ยสิถืออยู่เด้อครับบ่แม่นว่าทำไม
ได้ถิ่มก่อน อันอัน นี่มัน
ถือกล้องซื้อๆครับพี่น้องวันนี้ก็สิซื้อซอย มีตู้ครับ
ไป
มื้อนี้ครับพี่น้อง
ไป
พร้อมทีมงานสุขุสุคนแล้วครับขาด
อ๋อว่าไปแบกไปก่อนก็ได้
จื้อ
อสม
จื้อมองได้บ่ล่ะวางสิไปเอามิม
อืมถามต้องถามแม่น้องไผ่เด้อบัดนี้
คือกันบ่พอก็จะไม่สาวที่ไม่นี่เด้ไม่สาวบ่ปุ๋ยเด้นี่ว่าคือไม่ไม่สาวผู้ใดก่อน
อืม อืม ไป ไปเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง
ไผ่แบกมาตับในบ้าน
เจ้กันบ่คือเจ้าที่ไปเราได้กันบ่พอห้างมิมกันลืมมอง
เอา อืม
หาเห็ดไปนั่นก่อนไปรุ่นแนวอัดหัวได้น่ะ
อืม ไปพี่น้องไปนำกัน
ขาดสายห้าเฮา แม่อสมเฮาอั่นไปธุระ
ทีมงาน
งานอยู่
เฮ้ยพอจะมองเพิ่น
เอาละครับพี่น้องมาเนี่ยมาพอมูลในเล่ว่ามันหยังแน่ติ
เอ้ย
ห้อยขี่เก้าเพิ่นไม่ตู้บ้านเดียใจอยู่นี่ เคยเคยอยู่นี่
ว่าปะโตตัวแต่มาอยู่กับบ่พอเนาะบ่คุย
ไป
คุณแม่มันสินห้องอยู่ทางพุ่น
มันบ่แม่นเฮ็ดเฮาเฮ็ดเพิ่น
สินห้องพ่อเฮ็ดหยังบ่
ไปเบิ่งกันนะบัดนี้แม่มันกินห้องไว้ๆท่าเพิ่น ใส่เฮ็ดหยังเฮ็ดไตเบียติ เว้ย ใส่
แล้วมีดอกเดียวนี่
ใส่โอ้ยเนี่ย
แม่น
ถ้าเกิดจะถึงวุ่นเหี่ยวมาแล้ว
เอาก็มีฝนเนาะ มันก็บ่เป็นหยังเลยเราแข็งดีอยู่
ฮะ ก็เป็นหยัง
แข็งแรงอยู่
แม่งเนาะมีตัว
โอ้ยเพิ่นได้เฮ็ดปวกเจ้าของมาพอเฮ็ดขาวบ่ปุ้ย
เห็ดขาว
เออว่าแม่นนั่นที่แรกว่าแม่นเฮ็ดปวกดีใจคักอันนี้อืม
ไปจักดอกนี่ตัว
สามดอกดอกหนึ่งเก็บเอาเลย
อืม
อืมหนึ่งเฮี้ยงกัน เพิ่นเอาเฮ็ดปวกเฮาเฮ็ดขาวนี่ล่ะ
เอาเฮ็ดหยังก็กินได้แล้วมีตัว
ทืมกันไป โอ้
ไปทางไหนไปรุ่นเด้
พุ่นวัยรุ่นอยู่แจเพิ่นได้เฮ็ดปวก
ฮึ
อันนนซ่อนเพิ่นได้เฮ็ดปวกอยู่พุ่น ได้ละป้าเป็ด
ย่างมาทางไหนมีตัวเป็นเห็ดขาววะ
โอ้ยเพิ่นได้อันเฮ็ดปวก โอ้ก็ได้แต่เฮ็ดขาวพี่น้องเอ้ยนี่แม่นอยู่ อ่ะ เฮ็ดขาวพี่น้องได้เฮ็ดขาว โอ้
เอ้ย
เอ้ ยเตรียมกันไปพี่น้อง
เมาต้องแรง
อืม
อ๋อเตรียมกัน
เนี่ยไป
เออ
มันได้เชียร์ป่ะ
เป็นโมเป็นโมอยู่
เออ
มันยังมีเห็ดทำพันธุ์แต่เห็ดทำพันธุ์ปิ้งใส่เกียร์
งามมึง
บ่ได้เคลียร์เด้
กินกับข้าวห่อนๆบู๊ย
เฮ็ดน้ำพานบ่ได้เคี่ยยากอดปวดเปียดอยู่เมื่อวานเลย
เตี้ย ปาด
นี่เราเป็นตะมัน
ไปพี่น้องขึ้นเบิ่งให้กันนะมีน้ำหวานบ่
เออ ไป
มันจังไดห้างบอกง่ายเด้แต่ว่ามันจังได
มีน้ำหวานหวานบ่วะที
มื้อนั้นเฮาอัน เฮามาเห็นมันมันออกเสียขี้พึ่งพึ่ง
เออ
แต่ว่าบัดนี้มันสิจังไดพี่น้อง
เป็นบ่รอบนี่รอบเด้อส่งพี่น้องกันไปพุ่งก่อน
เอาไปอยู่กูเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่จ้า
เห็นไป
โอ้ เห็นอยู่
โอ้ห้างใหญ่ห้างใหญ่
เออน่ะมันมีน้ำหวานบ่นั่นพี่น้อง
เด้ขึ้นไปอีก
อู้ขวายจังเลยปู ใส่ใส่ใส่บ่ขวา
เออ ห่วยใส่หัวเอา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 
ใส่ ใส่ปู
มีน้ำหวานไปพี่น้อง
ใส่ไปนิดนึง
นี่เดียว
ละ
โอ้นี่บ่
น้ำมันอีกกันอีก
เดี๋ยวเบิ่งห้างนี่แม่อยู่เดี๋ยวเบิ่ง
อ่า เห็นบ่พี่น้อง เห็นอยู่ดอกบัดนี้
เออส่งคืออยู่มันบ่
เห็นชัดแจ๋ว
ระวังดีๆปากแห้งเลยทางเทิง
น้ำหวานหลาย
เอาเอาลงมา
น้ำหวานหลายอยู่
เอาลงมาพี่น้องจะถามพี่น้องว่ามันมีบ่ เอาไปถามแม่เพิ่นสิไปถามมันมีด้วย
มีบ่พี่น้อง มีน้ำหวานบ่จ้า เหลียวเบิ่งอยู่นี่ว่ามันมีอยู่นะ
เตรียมตัวเรียบบัดนี้พี่น้อง
ป้าปุ๋ยเป็นผู้เอา
ต่อไม้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีเลื่อยพร้อม
อืมจะได้หาคนมาเอาขึ้นซอยที
ไม่นี่เตี้ย เหยียบสนไม่ให้มี ไม่มีตัวโอ้ขึ้นได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวพระท่านแล้วเออ
โอ้ไม่เห็นขึ้นนินจาแต่ว่าบัดนี้แม่
ไม่อยากเดี๋ยวกินข้าวข้ามยาโยขึ้นแกเนี่ย
เตี้ย
เดี๋ยว
ถึงวันอาทิตย์
ถึง
อ๋อ พูดพี่น้องเอ้ย ในตู้กำลังเตรียมตัว
ไปไป
ไปหมอยหมองกัน
บ่แล้ว ก็เลยที่บ้าปุ้ย
โอ้ทอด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 
ถึงไป
โอ้โห
ทอด ทอดแล้วทอดแล้ว แม่ม
ถึงบ่ล่ะ
แม่ม
โอ
พี่น้องเห็นบ่
้
โอ้โหโหโห
ขาดแล้วบ่ขาดไปบ่ปุ้ย
นี่ลงมาลางบ่ล่ะ
อ่าที่นั่งขาดเลย
โอ้ยแค่นั้นขาดแต่ มันก็ถึงงาวะเหรอ
คือ
เออ หักแล้ว
แม่บัดนี้
ป๊าดตัวห้างหมกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวป้าปุ้ย ป้าปุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยถึงหัวหน้ามัน
ป้าปุ้ย
โอ้โอ้ พี่น้องเอ้ย อืมอืม
ฮักแล้วฮักแล้ว
อืมมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอา
เดี๋ยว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 เป่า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 
บุยมันของหยังหรอวะ
ป้ายังไว้รุ่น
มันอันของเคี้ย
ของเชี่ยทางพี่
เออตัดเคี้ยก่อนตัดเคี้ยก่อน
ขาดแล้วเคลียร์ขาดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้ยัง
ใกล้สิล้นอ้าวล้นแล้วล้นแล้ว
เฮ้อ
แม
โอ้แบบโอ
่มีแม่ข่อย้
เอาไหมเอาไหมเอาไหมแม่ลงไป เอาไหมเอาไหมป้าโถ อืมหัวน้ำลงแล้วบ่ปุ๋ย
พี่น้องเอาเอาใส่หัวน้ำ
ป้าตัว
เอา
ปักหลายเลยพี่รุ่น
โตมันเลย
ป้าโถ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 
พอนะ
โอ้น้ำเต็ม
เขาออกจากนี่ก่อนปะ
มา
ออกก็ดีขึ้นกันแล้ว
ปะ
ปะ
เอาถือเอา
อันดังแบบทั้งคุณเหม็นเสียงหยังบ่เฮ้อ
ปะปะโอ้โอ้ตักเอาแม่มันกิน
เอาญาเถือเลย
ฮะ
น้องบ่ปุ๋ยเอาบ่ได้หยังแล้วนั่นป้าข้างนี้ก็ได้ห้างบักไง
อาหารปลาจ้ะ
หาผู้ปาดเป็นผู้เอา
โอ้
เพราะแม่นมาบัดใดก็ต้องได้
เสียงดังแบบทั้งนี้เหม็นห้างมิ่มบ่บ่ปุ๋ย
งามไหม
โอ้งามไม่ติ
ปลาเขาออกจากนี่
ป้าป้าโอ้เอาออกจากนี้แล้วเพิ่นเอามีตู้ซิมก้อนหมูแล้วพี่น้องเอ้ย
หวานหวานพี่น้องไปไป
โอ้ยของหวานแล้วมีตัวเอ้ย
ไป เราไปหาใบตองห้องก่อน
ไป
บ่ได้แล่นดอกนี่ได้ได้มันอยู่สูง
ระวังไม่สาวสิสวก
มันอยู่สูง
ไป
เตรียมให้ทางนั้นเอาไปดอกไป
ไปไปเอาไปทางไหนล่ะแม่มันสิน
เตรียมแม่เอาสิเอาใส่เนี่ย เตรียมลงมันไปใส่
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
บอกป้องได้แล้วบัด
ออกไปกินข้างนอกห้อง
ออกมาพี่ไอ้ปุ้ยป้องพี่ก็ได้
ไป แก่คนเบาๆแม่นอยู่เอา
เกี่ยถ้ามันไปยาก
ไปไหนไม่ตัว
หวาน ไปเจ้ากล้วยไปออกไป
ไปเจ้ากล้วยไปลาไปไอเขตอันตรายเด้
ไปได้ละหวานคัก โอ้ แต่ว่าสั่นว่าที่ตัวลงมาเบาปุ๋ยตักลงมาเลยปุ๋ยที่กันโมเลย
ปล่อยรุ่นได้ยินเสียงดังเบ็บว่ามันหยังไป
ด่างมันหล่น
เออ
เอาปลอดภัยอยู่ดอกไฟรุ่นสูงมันคิดว่าอันว่ามันสิอยู่สูงคือเก่าแหมมันวนแต่
อืม อืม
โอ้เด้อ
โอ้ยอย่าจะไปหัวหล่อมันบ่เป็นแนวหัวหล่อมันเด้เถา
สูงสูง โอ้ย
โอ้ย
ลงมานี่บัดป้าลาบเด้
เพิ่นหลงกลเน่าเนาะ
เออโอ้ย
เพิ่นหลงกลเน่าเพิ่นเพิ่นพากัน
เอออย่าฝ่าไปว่ามันหลงกล
ก่อนก่อนสิลงก็เอาออก
แบบแบบว่าแนมบ่ทันแหม
อืม เออว่ามันเสียงหยังเนาะว่าเตี้ย
เว้าปุ้ยอันเออไป
อืม
เว้าปุ้ยเอาลง
เอาว่ามีมหลงกลเนาะว่าเนาะ
อันเว็บลงเห็นแต่มันหลงส่วนนะนิ่มนะ
หลงสวนห้างน่ะอืมไป
นิ่มหลงส่วน
ผู้หนึ่งก็ลงสวนหัวลอยอยู่พุ่น
อืม ห่วยจะวางสันเด้อ หมู่เอาว่าตันได้ซิมอยู่
หวานอีหลีพะนะ
อืมเตี้ยไป
อืมลง
มันหลงกลเนาะว่าเตี้ย
ไปครับพี่น้องบ้านเนี่ย
อืม
มาฆ่าแต่หลงกลหลงกลไม่ใช่ตู้ว่าแม่น้องไผ่ว่าหวานหวาน ไปเรียกมือจบๆน้ำทางแล้วพี่น้องบ้านเนี่ย หมายถึงว่าห้างไงเติมครับพี่น้องผู้เฝ้าปวดมันถาผ้าเขาพุ่นละ
ไงคักไงแน่เนาะ
เสียงอันดังโล้นดังแบบไปรุ่นมันเสียงอีหยังพี่น้องเอ้ย
ว่าเสียงเด็กหน่อยตกเงี้ยน
อืม
เบ็ดเลย
เต็มกระตาหน่อยเลย
บู๊เต็มกระตาหน่อยพอนะ
ตัว ที่ใครก็เฮ็ดปวกตัวนี้
พี่น้องบ้าน
อันมิมมิมหัวบ่ดีซ้ำเฮาดอก
เนี่ยแม่นบ่ล่ะแม่ก็มานำได้ละแม่ยายตู่
แม่นเพราะว่าอัน มันอยู่สูงเกินประมาณ
เบิ้งน้ำหวานมันย่อยพี่น้อง
โอ
เนาะเพิ่น้ ว่าแม่นบ่ทันได้โลน
อืมเจ้ากล้วย
ว่าแม่นสิเลียตาแม่มันสินน่ะแม่มันสินเห็นพึ่งพึ่ง
เอาไม่ยีทิน
ไปเรียกกำลังเสริมมาสั่นตัว
เบิ้ง
ดูอยู่ที่
ปาด เฮาคือบ่มีกองเขาพะยรุ่น
พากันกินได้ไหม โอ้ย
อืม
กินด่างมันก็ได้
ว้ายกองเขาถ้าเอาเขากล้วยกันจะ
ระวังเรือโตบ่ตก มาข่อยถือไว้นี่ไว้ถามมันจึงบ่เหีย
จะใครเอากองเขามานำเนาะนี่เนาะโอ้ย
อืม ข้างอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวขาบผลเด่นน่ะ
ไปรุ่นกินได้แต่นี่ละอันนั้นกินบ่ได้
อุ้ยง่ายง่ายง่าย
เป็นได้แม่มันกิน
เจ็บจ้ะ
มาแม่แม่ตัว
อัน
มือแม่
มาเลย
อืม
เฮ้ยไปกัน
ตูลืมพายของเขาหน่อยมา
โอ้ยเสียดายบ่ได้เอากองเขาหน่อยมาแมน
ตอนได้กองเก่าหน่อยมากมันก็สิคักเนาะ
พี่น้องก็สิ
โอ้
อืม
ว่าอุ้ยมือ
คักคักปันหยังล่ะ
แต่ว่า
มือมันล้างบ่ออก
คันเอากองเขามา
แต่ว่าบ่เรียกหากินยากเติบไปได้บ่มธรรมดาเดิ
โว้ย
ไม่รู้นะแบบ
มิมนี่เนาะ
ลองเบิ่งกันเจ้าได้กินง่ายๆ
โอ้ย ไปรุ่นก็สิ
ปูก็ไปกวนเอาหัวปวกมันตือกันหากอีหยังบ่มันดำมือดำ
ไปรุ่นบ่นั่น เอาใส่ โอ้
บ่เป็นหยังดอก
ห่วย
เที่ยเที่ยใหม่
เกี้ยไม่ดำซื่อๆดอก
แก้
เป็นยา
แล้วมันปีนขึ้นมาบ่ได้ต้องได้จักหัว
เอาโตเอาโตมันออกแน่นั่น
เป็นได้แม่นออกไป
ฝากวันใด
หวานหวานพี่น้อง
เดี๋ยวให้เจ้ากล้วยเฮากินน้ำแหน่จ้ะ
หวานหวานมันเจ้า
เอาให้เขากล้วยกินนะ
เจ้ากล้วย
กล้วยมันกินเป็นบ่ล่ะ
บ่หูกันปูฮะเจียวหวานหวานฮะเจียวเราอยาก
เตี้ย ลองเบิ่งหาเทียนหมักเตี้ย
เดี๋ยวเอาตัวเอาออกนี่แหละตัวมัน
เอาออกอยู่เอาเจ้ากล้วยกินลองเบิ่งคันนั้นสิเอาให้
เป็นได้เบา
กูจะเออ
คำใหญ่กว่านี้
มาเลยพี่น้องแฟนครับสมองสุบอแล้วครับไม่กินมิมน้ำกัน
หมดแดงกัด
บนหมีกินเผืองเด้
อืม
หมดแดง
<laughs> กินแตะมุมมับมุมมับอยู่เตี้ย
รับตามมือมือเตี้ย
จำน้ำหวานเห็นไหม
นี่ครับ
จำอยู่นะ
เอาลองบีค่อยๆกินน้อยๆกันนะมีตู้
เราบ่กิน
มีหม่องไหน
ตอนนี้อ่อนๆนี่แหละบ่หลายดอกคำนี้หน่อยพ่อแล้วโอ้มันหลายโพด บ่แม่นให้หมดเด้จริง <laughs> โอ้ยมันหน่อยโพด <laughs>
<laughs> เอา
เตรียมตาถาแลน
เอาออกแล้ว
มีอดโตนมีโรพี่น้องเอ้ย
มันหลงกลเฮาเลยบ่ได้แลนพอยี่รุ่น
เบอร์
มันหลงกล
จะลงกวนมาละกินอยู่นี่บึ้มบึ้มมาเด้อ
อืม
ปาดเนี่ย
มันนี่ตอดงอใส่กันบึบมานี่เฮาสิหนีทันบ่ล่ะ
มันมันคิดว่าแม่นนั่น
มาต่วยมึงจักบาทแน่พี่น้องเอ้ย
เอาเลยปู
อืมมันเหี่ย
อ้าว
ปกติปกติบ่ใครนั่นอ๋อพี่เถอะ
มันเหี่ย
เพิ่นว่าน้ำผึ้งเดือนหามันสิหวานคักเนาะอันนี้แต่นี่บ่แม่นเดือนหาก็ยังหวานคัก
มีหอดโตนพี่น้อง
เรียนสิบเอ็ดแล้วนี่
เด้อพี่น้องกินมิมน้ำกันนี่
ครับ
ถ้าถือว่า
คำเดียวจำนี่ล่ะบ่บ่กล้าเสี่ยงโดน
คันแม่นเอากล้องเขามาเนี่ย
อืม
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวครับ
เฮาก็จงเมียไว้แต่กินบาด
อืมแม่นแม่น
เอา
อืมกินรสบ่เป็นหยังดอก
ห่อไว้คัน
แม่น้องไอ้เด้บ่ทันได้กินน้ำ
อืม
โอ้เพิ่นบ่มากปานใดเพิ่นนั่น
หมู
อืมอย่าว่าเถอะ
แม่นบ่บู
เตี้ย
ว่างวดก่อนเนี่ยนักต้านน่ะ
ปาดตัว
อืม
ปาด
เศร้าอยู่ไวๆ
เออ
อืมแซ่บติเตี้ย
ปาดตัวไผว่าบ่มักปฏิบ่ว่าติมาเด้อพี่น้อง
เอากินรสกินรสป้ากินรสอืม
แฟนคลับสุหมองสุบอนนั่นล่ะมากินมิม
อืม
ผู้ใดผู้นี่โทรมาหาพ่อใหญ่รุ่นพ่อใหญ่รุ่นกำลังเอามิมอยู่มันกำลังเก็บเข้าคันกันเลย
อืม เนี่ย อืม
กำลังเข้ากัน
ก็ต้องขอ
มาเด้อแม่น
รับบ่ได้
ขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยบางทีรับบ่ได้เพราะว่า
ค่าแลน
ช่วงท้ายทำอยู่ก็ต้องขออภัยเนาะเบาปุ๋ยเนาะ
กำลังกินมิม
กำลังฉุกเฉิน
กินรสปากกัน เอ็นนี่ปะเนี่ยตัวนี้น้อยอ่อนๆนึงดอกบ่เป็นหยังดอก
ว่าถือกันปานนี้
หูมีกิ้งแล้วปากโปกโปกอยู่สุดนี่ สีศพอ่ะ
อืม
เอาอีหลีเด้ผู้แพ้ก็แพ้เด้แต่ว่าเฮา
อืม ผู้รุ่นแพ้หรอแต่ว่าแพ้บ่แพ้แต่หัวน้ำมันหรอก
อืม
กินน้ำมันได้อยู่ว่าตรงๆซะแต่ว่ากินนั่นมันหันก็กินซี่มือซื้อดอกบ่
บ่แพ้หยังชนะอย่างเดียว
เตี้ย
เบิ่ง เอาสำนักก็เอาละ
<laughs> เมตู่เราบ่อยู่เด้ช่วงนี้ เราก็หลงบุกอยู่
<laughs> กัน
ไว้
ไปหัวรอมีม
กินแล้ว
บ้าปุ๋ย
หาว่ามันหลงกวนหัวเสืออยู่ว่าติ
มันสัวกับเฮายังไหวอยู่นะ
ถ้าตะลงกลลงกลทางผุนทางพี่หัวน้ำหวานอยู่พี่
หวานคักว่าติ
ได้กระตาหน่อยกับมาเลยตลอดป่ามาเลย
โอ้คักอยู่พี่น้องเอ้ย ถือว่าถือว่าหัวน้ำมันใหญ่คักดีเนาะ
แซ่บ แซ่บพี่น้อง
กินแล้วก็เดี๋ยวมึงข้างเทิงน้ำได้ล่ะอา
หวาน
อืม
ดอง
แต่พออีกห้างหนึ่ง
ดองเหล่ามันดีคักเนาะนี่เนาะ
ครับเป็นยัง
แม่นเป็นยา
คักโพดโพโล
ไปเรื่อยๆมันใกล้สิห่างเลยตัว
อัน
นี่แหละพะน้องที่มันไปอันเฮ็ดหนวด
แต่ว่าพ่อใหญ่วางติเด้ห้าไปโคกพอมิมเอามาให้ในเด้อนะ
นี่ไหม หนวดสีปาก
มันว่า
สิไปดอง
ดองเหล่า
ดอง
มา
อัน
ใส่เหล้าขาว
หน่อยๆก็ดองได้เด้
อันแอดมิน เอามาฝากพญรุ่นพญรุ่นเอาใส่อันดองสมเกาหลีไว้นำกันตัว เอามาพญหน่อยเป็นพอหน่อยไปเอามาให้ เอามาเอามาแล้ว
เอาไปดองไว้หมองใดพี่รุ่น
พอหน่อยมาฮะ
ดองไว้หมองใด
ดองไว้ในโถนั่นล่ะโถสมเกาหลีนั่นล่ะ
มองได้นะพี่กัดนะ
บ่ถูอยู่หมองใดเหรอ
ใต้บันไดอยู่ปากแห้งคนจะได้ยินอืม
เห็น
อืมอยู่เฮียน
ข่อยเห็นอยู่
อืม
คันบ่คันบ่ล็อกกุญแจหมดแล้ว
น้ำแดงครับบ่แม่มันสินว่า
อย่างตรง
เนาะ
เดี๋ยวบรรลุนสิไปเอิ้นนะพี่รุ่น
บอกมันสิหอดมือก่อนมันสิเปิด
มันมันพอดีเลยดิ
อืม
อืม พอดีกินเตียว
อย่าอย่า
อืม
หูเดี๋ยวจังใดก็สิว่า
ให้แม่ อย่าให้แม่น้องไผเข้าไปพ่อเด้อยาดอง
อืม เอาต่อไป
ออกออกมาก่อยคือเป็นแจ้งสิ
นี่จะเซ่เละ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 มาเตียว
แล้วแต่ไผ
นี่
อย่าดวงได้ไปแย่งกับเตียวว่าเตียว
สิเฮ็ดหาหยังเด้อบัด
คนนี้บ่เคยนั่นกันเว้ย
อืม
อย่าเผลอเด้อ
เนี่ย
สมเกาหลีเตียว
พอบ่ได้
อืม
รู้จักแล้วเด้อติ
เพราะว่าเมียวันจงว่ามันเป็นก็เด้อเฒ่าคือสิขึ้นไปกินอยู่ว่าน่ะถ้าเฮาเนี่ยว่าซั่น
มันกลายเป็นแล้ว มันมันน้ำแดงองตรง
ก็ก็สิได้ขวบปีกว่าๆแล้วครับก็สิดองขึ้นไปเรื่อยๆ ยังสิไล่ ดองไป โอ้แต่ว่าเราหมด
สองปี
หมด
เอาออกมาซิมก็ดีเด้อ
ห้าหกขวดใหญ่หนึ่งพุ่นเด้หกขวด
หกขวด
หวานหวานจนแหดคอไปรุ่น
หกขวดใหญ่
มาเด้อแม่น้องไอ้
อืม สิกินถาวะติ
หวานจนแหดคออีหลี
อืม สีแล้ว มา
เดี๋ยวยางไปอีกเดี๋ยวหาเฉพาะ
ซิม
หวานอีหลีไปรุ่น
ซิมนี่น้ำเนี่ยโอ้ ห่วย
นี่เพิ่นเอาอันนี้ละปูไปเฮ็ด
ห่วยผู้ใดยำค่ายไว้ล่ะที่น่ะ
วัยรุ่นยะจามบีมันบ่ออกดอก
มันบ่มี
อืม
อืม
พูดน้ำหวานอยู่ใบตองไหม
บ่มีผู้ใดหยำไข่เด้
เจ้า
บ่
คอยค่ายสองเทียหนึ่งเทีย
<laughs> นึกว่าจะไปเห็นนวดที่ก็ยำแล้วก็ขึ้นแปะไว้ตัวเดียว
นี่กับแม่น้ำกินมันนี่เอาไป
นี่พี่น้อง
ด่างมีมือสอง
อืม
แม่น้องไอกิน
อันนี้คือจืดแล้วด้วย
คือบ่ปันใดวะเตี้ย
มันจืดยังไงก่อยใกล้ไว้ด้วย
เอาเลยก็ขอบคุณแฟนคลับสมองสวัสดิ์แล้วครับ
ไปกินน้ำ
แซ่บครับ
ที่มาเอามิมมากินน้ำมินกินมิมน้ำกันในโขกในปลา
ทางบางใหญ่
อันนี้จงไปให้อสม
ขอบคุณ อืมโอ้ตะดำเป็นปฏิเป็นนวดเตี้ย
ข้าบ่ได้มานำหมู่
ปฏิไปเฮ็ดนวดเตี้ย
ข้าบ่ได้มานำหมู่
บ้านน้ำมันมันไหลอยู่เด้อย่าว่าอย่าว่าเห็นหนวดเด้อ
ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเอ้ยที่เป็นกำลังแรงใจมาตลอดบ่ว่าที่ช่องน้อยช่องใหญ่ช่องช่องไหนก็ดีบ่ว่าเป็น เบาปุ๋ยอยู่พักพอน้อยเส้ยเดิมกระถินน้อยช่องอีสานบ้านน้อยขอบคุณหลายๆขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจที่ติดตามติดชมมาตลอดครับ
อย่าให้เหียได้นี่จ้ะ
คลิปนี้มื้อนี้ไปรุ่นความทีมงานครับขอกล่าวความว่าสวัสดีคร
สัวัสดี
บ
สวัสดีจ้า
ครับ
อ่าหวานคักพี่น้องเอ้ยกินนิ่ม
จ้า โอ้ย